พิธาโกรธจัด เจ้ายอดศึกจะร่วมรบกับประเทศไทยนะไม่ยอมแน่ว้าแดงจะมาบุกอะไรไม่ยอมแน่ นะพิธาบอกไม่ได้ จะไปยบเขาทำไม พิธาบอกว่า ข้างบ้านพันข้างศึกข้างกันเขาไม่รบกันแล้ว <laughs> นะเพื่อนบ้านผมเชื่อว่าเขาไม่รบกันแล้วนี่ เจ้ายอดศึกจะไปรบอะไรไม่ได้ นะ จะมาร่วมรบอะไรไม่ได้นะครับเขาต้องเอาเรือประมงไปรบกันครับ <coughs> นี่ พิธาโกรธเลยนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะเดี๋ยวนี้เขาไม่รบกันด้วยอาวุธแล้วเขารบกันด้วยเรือประมงแล้ว นะเป็นไงล่ะเรือประมงโดนยิงซะ <laughs> นะครับ <coughs> นะนี่แหละฮะ นะถ้าเกิดว่าไอ้พิธามันได้เป็นใหญ่นะรับรองนะครับ ประเทศเรานะได้เสียดินแดนนะได้เสียเป็นเมืองขึ้นต่างชาติแน่ อย่าว่าแต่ว้าแดงเลยมาบุกเลยครับว้าเขียวว้าเหลืองก็มาเต็มไปหมดนะฮะ ว้าส้มนี่มาคนแรกเลยว้าส้มอ่ะนะพวกว้าส้มอ่ะ นะพวกสีส้มนะ โอ้ยกบ้านยกเมืองให้เขาเลย นะครับเพราะไอ้พิธาเนี่ยที่มันบอกว่านะข้างบ้านเขาไม่รบกันแล้วเพื่อนบ้านเขาไม่รบกันแล้วเนี่ย นะ รับรองได้เป็นเมืองขึ้นว้าแน่นอน <laughs> ว้านี่ดีใจเลยเฮ้ยประเทศชาติไทยเว้ยคนไทยเว้ยไอ้พิธาเว้ยมันบอกมันว่าไม่รบกันแล้วเว้ยมันจะยกเลิกเกณฑ์ทหารเว้ยพวกเราบุกเนี่ย นะ นี่แหละครับ นะความมั่นคงของประเทศชาติหายหมดแน่นอนถ้าพิธามานะมันจะลดนายพลนะมันจะลดเกณฑ์ทหารมันบอกว่านายพลเยอะที่สุดในโลกว่างานประเทศไทยเยอะที่สุดในโลก นะเราต้องยกเลิกเกณฑ์ทหารด้วย นี่คือความคิดของคนรุ่นใหม่ นะคนรุ่นใหม่มันจะคิดอย่างนี้แหละนะครับมันจะคิดว่านะพอถึงเวลาค่อยไปเกณฑ์พอถึงเวลาลบจริงๆนะค่อยไปเกณฑ์ก็ได้ มันไม่รู้หรอกว่านะครับทหารเนี่ยมันต้องฝึกฝนกันเป็นปีๆ นะมันจะไปจับอาวุธจะไปจับไปขี่รถถัง นะจะไปขี่เครื่องบินจะไป ซ้อมรบยิงปืนใหญ่อย่างเงี้ยมันต้องใช้ความรู้กันหมดไม่ใช่นึกเวลาถึงเวลาโอ๊ยเดี๋ยวค่อยไปซ้อมเดี๋ยวค่อยไปเกณฑ์มีสงครามก่อนก็ได้ค่อยไปเกณฑ์น่ะแล้วถึงเวลาจริงใครจะมาถามหน่อยเถอะ นะหนีกันหมดอ่ะไม่มีใครมาเกณฑ์หรอก นะครับ นะแล้วเห็นไงเนี่ยน้ำท่วมเราก็ไม่รู้หรอกมันจะท่วมตอนไหนท่วมทุกปีอ่ะ เห็นไหมก็มีแต่ทหารนี่ไปช่วยไม่ใช่ถึงเวลาอ้าวน้ำท่วมเหรอเดี๋ยวเราไปเกณฑ์ทหารเข้าไปช่วยคนอย่างเงี้ยเหรอ มึงไปถึง เดินเจอมึงไม่เคยฝึกระเบียบมึงไม่เคยฝึกอะไรมึงจะไปช่วยยังไงถามหน่อย นะ ทหารนะก็ต้องฝึกตื่นแต่เช้าวิ่ง กินข้าวนะแล้วก็มาฝึกเงี้ย มึงเวลาไปถึงโอ้ไปช่วยคนนะไม่ไหวแล้วก็ปลดลมเป็นแรงเป็นลมเป็นแรงไปก่อนแล้วเป็นช่วยใครไม่ได้ เนี่ยคือคนรุ่นใหม่คือพวกด้อมส้ม นะฮะ ว้าเวอร์มายิงปืนยิงตั้ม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 ตกใจวิ่งหนีก่อนเพื่อนแล้วมาแล้วข้าศึกมาแล้วเอ้ยอย่างเงี้ย นะ ไอ้พวกด้อมส้มอ่ะ มึงจะไปรบกับใครได้ ใช่ไหมได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดมึงก็ตกใจวิ่งหนีแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้ววิ่งหนีตุดเปิด นะ โอ้
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ